ตำรวจจ้า
แอบตำรวจอยู่จ้า
คิดฮอดเลย
หืม
คิดฮอด
มากันมาสิจ้า
ผมเห็นอยู่แถวๆเนี้ยตอนแรกอะ แล้วก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ เก็บ บัง
ไม่รอด
สวัสดี
สวัสดีนะ
สวัสดีท่านถอดหน้ากากให้ฉันก่อนนะ
ข้ามาดูนกนะยิงข้าทำไมนะ
จริงหรือ ท่านขุดสุสานน่ะเมื่อกี้มีคนแจ้งความฉันมาน่ะ
อืม ท่านได้ข่าวสารหรือ
ใช่ฉันได้ข่าวสารมาน่ะท่านยกมือด้วยน่ะ
ยิงข้าทำไมนะ
ก็ท่านขุดสุสานไง ฉันเห็นท่านน่ะเดินออกมาจากขุดจากสุสานน่ะแล้วท่านก็นั่งลงไปน่ะ ฉันขออนุญาตค้นตัวนะ
ข้าโดนอะไรหรือ
อ่ะโอเค ท่านมีผู้สุขุดสุสานนะฉันจะไม่ยึดนะเข้าใจไหม
เฮ้ท่านขอบใจมาก
ฉันจะเอาแค่ฟันนะ
ข้าเพิ่งอพยพมานะ
โอเคไหม ฉันรู้แล้วล่ะ ท่านจะถูกปรับ600 เหรียญ แล้วจะถูกจำคุก10 วันเดี๋ยวฉันจะลดเวลาให้โอเคไหม
โอเคนะท่าน
ใช
แล้วข้าจะเป็น
่
ฝึกงานเป็นเจ้าหน้าที่นะท่าน
อยากเป็น lawman หรือ
ใช่นะท่านข้ามาคนเดียวนะ
อยากเป็น lawman ก็ลองไปคุยกับที่สอนอ เข้าใจหรือเปล่า
คุยกับใคร
ฉันขอทำคดีแป๊บนึงเดี๋ยวท่านไปตรงที่สอนอก็ได้สัก2-3 ทุ่ม
อ๋อ
บอกว่าอยากมาสมัครเป็น lawman ถ้าเขาบอกว่ายังตำแหน่งว่างท่านก็เข้ามาได้แต่ถ้ามันไม่ว่างแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งโอเคไหม
โอเคนะท่าน ขอลดวันหน่อยได้ไหมนะ